สวัสดีลูกค้าแฟนเพจและผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ใครที่เป็นลูกค้าแล้วอยากได้รถเก๋งที่เป็นแบรนด์คุณภาพแบรนด์ญี่ปุ่น และก็ที่สำคัญแบรนด์นี้เนี่ยเขาติดตลาดมากๆเลยกับเจ้าแบรนด์ Honda ซึ่งวันนี้ผมเอามาทั้ง สอง โมเดล ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Honda Jazz แล้วก็ Honda City เดี๋ยวจะมาแนะนำว่า สอง รุ่นนี้เขามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เพื่อลูกค้าที่อยากได้รถไม่ว่าจะเป็นรถแบบแฮชแบ็กห้าประตูหรือสไตล์เก๋งแบบซีดาน Honda City คันนี้เป็น V Plus ก็คือเป็นตัวรองท็อป ในส่วนของหน้ารถเนี่ยกระจังหน้าเป็นแบบใหม่ละ ไฟหน้านะครับยังเป็น multi-reflector อยู่ แต่คันนี้เห็นไหมครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำสีดำแบบลาย piano black แบบนี้เขาเรียกว่าคล้ายๆลาย piano black ก็คือดำเงา ในส่วนของตัวรถด้านข้างก็จะมาพร้อมกับล้ออัลลอยจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยของเขาเป็นตัว V Plus ตัวรถเขาจะเป็นแบบกุญแจแบบนี้แล้ว มาพร้อมกับสปอยเลอร์แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างกับด้านหลังแบบนี้เลย ทั้ง สอง จุด ตัวนี้เขาจะมีในส่วนของกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้อีก สอง จุดสำหรับรถที่ผมบอกว่าเป็นสไตล์แฮชแบ็กก็คือเป็นรถเก๋งห้าประตูนะครับ คันนี้จะเป็นแบบสไตล์ห้าประตูก็คือ เบาะสามารถพับไปได้นี่เบาะพับไปได้แบบนี้เลย ถ้าใครชอบรถที่แบบว่าพับเบาะได้แล้วก็เป็นแบบวัยรุ่นนิดๆนะแจ๊สเนี่ยเหมาะสำหรับลูกค้าที่เอาไปตอบโจทย์ตรงนี้ได้เลย เพราะว่าจริงๆเนี่ยใส่จักรยานพับได้ได้ถึง สองถึงสาม คันเลย แล้วก็ถ้าไปสไตล์แคมปิ้งก็เหมาะมากๆเลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวรถด้านในกันก่อนนะครับ ตัวจอนะครับเป็นขนาด หก นิ้ว ระบบสัมผัสเนาะระบบสัมผัสแบบนี้เลย เลือกต่อฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธได้นะบลูทูธก็ได้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ ตั้งค่าต่างๆ ได้แล้วก็ตั้งค่าของตัวจอเนี่ยได้หลายภาษาสำหรับลูกค้าที่เขาบอกว่าอยากได้ฟังก์ชันภาษาอังกฤษเป็นชาวต่างชาติใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับเขาจะเป็นแอร์แบบดิจิตอลแล้วก็เป็นแบบสัมผัสแบบนี้เลย ปรับฟังก์ชันด้วยการ touch ในส่วนของราคาขายเจ้า Honda Jazz คันนี้ตั้งขายอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาท อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งกับเจ้า Honda City เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เอส คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า อ่ะ เห็นไหม ปีใหม่ขึ้น ผ่อนถูกกว่าแจ๊สเพราะเป็นรถเก๋งสไตล์ซีดาน อ่ะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส ก็คือตัวเริ่มต้น สังเกตได้ว่าตัวล้อของเขาเป็นล้อเหล็ก มาพร้อมกับฝาครอบแบบนี้ ไฟหน้าแบบ multi นะครับ multi-reflector เหมือนกัน มาพร้อมกับ แอล อี ดี Daytime อ่ะ รุ่นใหม่นี่มี แอล อี ดี Daytime มาเรียบร้อยเลย รุ่นนี้เขาก็ไม่ต้องไปเปิดด้านในก็ได้นะครับ สามารถกุญแจจะเป็นกุญแจแบบไข แต่ก็สามารถสั่งกด ท้ายได้จากรีโมทเหมือนกันอ่าแบบนี้เลย มีช่องเก็บของที่ขนาดใหญ่นะครับ ก็วางพวกกระเป๋าเดินทางอย่างอื่น แล้วก็มีพวกยางอะไรอยู่ด้านล่างอย่างนี้เลย แล้วก็รับประกันรถคันนี้นะครับโครงสร้างเดิม ปัจจุบันเนี่ยใช้งานอยู่เพียง ห้าหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าใช้แค่ปีละหมื่นโลเท่านั้น ในระบบอื่นๆของเขาก็ฟังก์ชันจะน้อยหน่อย พวงมาลัยไม่ได้เป็น multi แต่มีถุงลมนิรภัยนะครับแอร์แบ็กก็ในส่วนของพวงมาลัยแล้วก็คอนโซลหน้า เครื่องเสียงยังเป็นแบบนี้นะ เครื่องเสียงยังไม่ได้เป็นแบบ touch ก็คือพอร์ต ยู เอส บี จะอยู่ในเครื่องเสียงแบบนี้ให้นะ ไม่ได้ย้ายไปเหมือนพวกแจ๊สที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์แบบนี้ให้นะ โอเค ตัวรถเราตั้งขายอยู่เพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทเท่านั้น ใครสนใจไม่ว่าจะเป็น Honda Jazz หรือ Honda City ทั้ง สอง คันนี้สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยที่ช่องทางเพจของบอยรถบ้านทุกสาขาอ่ะวันนี้เดี๋ยวแนะนำเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเรามีรถสวยเข้ามาใหม่เดี๋ยวมาแนะนำให้ดูกันอีกอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย